สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะครับ สองคันนะครับ เป็นรถตู้นะครับ โตโยต้านะครับเท้าเอ็ดนะครับ กับโตโยต้า LN 60นะครับโฉม LN 100นะครับ ขับ 4 ทั้งคู่นะครับ คันนี้นะครับ เครื่อง2C นะครับ ดีเซลนะครับ เทอร์โบนะครับ เกียร์เป็นออโต้นะครับ มีเกียร์พาร์ทไทม์นะครับ ขับ 4 นะครับ ตกแต่งมาแล้วก็มีกล่องเก็บสัมภาระข้างบนนะครับ แต่งมีสกีข้างๆด้วยนะฮะ ภายในก็เป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะนี้สามารถหมุนนะครับ แล้วก็ปรับได้นะครับหันหน้าก็หากันได้ หลังคาพิเศษนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลังคา ซันรูฟนะครับ3ตอนนะครับ สามารถเปิดแล้วก็ ปรับเบาะเป็นเบาะนอนนะครับ แล้วก็เปิดข้างบนนะครับ เป็นระบายอากาศได้นะครับ นี่ครับก็มีแหลกหลังคานะครับ มีกล่องหลังคาข้างบนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับคร่าวๆนะครับวันนี้ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่นะครับเบาะกำมะหยี่นะครับ มีสองแถวนะครับ ข้างหลังสามารถเก็บ แล้วก็วางสัมภาระได้นะครับ ตรงนี้หรือจะปรับเป็นเบาะนั่งปกติก็ได้ครับ อันนี้ข้างหน้านะครับ นี่ครับ เกียร์จะมี2อันนะครับ เป็นพาร์ทไทม์ใส่โฟร์วิวอีกอันหนึ่งนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงแล้วก็มืดไปนิดนึงวันนี้ ก็จะมีฟรีล็อกนะครับ ด้านหน้า หลังคาด้านบนนะครับ จะประมาณนี้ นี่ฮะสามารถเปิดระบายอากาศได้ปิดได้นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันครับ ก็สำหรับแนวแคมปิ้งนะครับ ท่องเที่ยวนะครับ ลุยๆครับ ไปได้หมดนะครับคันนี้ พร้อมเลยครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้นะครับ LN 60นะครับ ถ้าใครเล่นก็จะทราบดีว่ามันเป็น ขับ4โรงงานอยู่แล้วนะครับคันนี้ แต่จริงๆโฉมมันจะเป็นฮีโร่นะครับ แต่คันนี้แต่งให้เป็นโฉมLN 100นะครับ จะเป็นช่วงสั้นครับผมก็ เลข แชสซีจะเป็น LN 60นะครับ ส่วนเครื่องเนี่ยเป็นวางใหม่นะครับ เป็นเครื่อง 1KZ นะครับ3,000 cc ครับ 3,000 cc เทอร์โบนะครับ แต่ไม่มีอินเตอร์ครับตัวนี้เทอร์โบเฉยๆนะครับ ยางนี่เป็น 35 BF นะครับ ก็ดอกก็เหลือพอประมาณนะครับ ด้านหน้าก็มี winch นะครับ ใหม่เลยนะครับ ของ Top Speed นะครับ 12,000 ปอนด์นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีทั้ง ขับเคลื่อนด้วยรีโมทหรือไม่ก็เป็นสายเสียบนะครับ ตรงนี้เพิ่งติดใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ครับ พวกรายละเอียดอะไรคือแจ้งลงเล่มนะครับ ยกสูงเพิ่มนะครับแล้วนะฮะเลขเครื่องเลขซีอะไรตรงหมดสามารถโอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะครับ เดี๋ยวพาชมภายในนิดนึง ภายในนะครับ ก็จะมีมิเตอร์นะครับอันนี้เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เกียร์เป็น ออโต้เหมือนกันครับ แล้วก็มี part time นะครับ ใส่ high low นะครับ มีจอ L จอไว้สำหรับชมรถ LCD ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างสูงนะครับคันนี้ พร้อมลุยเลยครับ เครื่อง 3,000 ก็สนใจคันไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ทั้งสองคันนี้เป็นรถของผมเองนะครับ ชื่อผมเองนะครับ สามารถโอนได้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์เดิมนะครับของผมนะครับ Sirawit Channel นะครับ 0882808645 นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับ รถอยู่ ที่วังน้อยอยุธยานะครับ ส่วนราคานะครับที่เปิดไว้นะครับ คันรถตู้นะครับเท้าเอ็ดนะฮะ เปิดไว้อยู่ที่ 380,000 บาทนะครับผม ส่วน LN 60นะครับ เปิดอยู่ที่ 350,000 บาทนะครับ เท้าเอ็ดนี่ค่อนข้างจะหายากนะครับในประเทศไทยมีไม่กี่คันนะครับ คนเล่นก็ พอจะรู้ดีนะครับ ก็เป็นของเก็บของสะสมได้นะครับคันนี้ ทั้งคู่นะหายากทั้งคู่นะครับผม ก็ยังไง Sirawit Channel ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมอัปเดต รถที่จะขายกันให้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็ยังไงวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ